รีบเลยฮายอาภาพรแจกเลขเด็ดงวดนี้วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจุดเลขธูปให้แฟนๆเห็นชัดสามตัวตรงเลือกเอาเลขที่ใช่ตัวที่ชอบลุ้นรวยบ่ายวันนี้ตามกันต่อให้ไวกับหวยรัฐบาลงวดนี้วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกบอกเลยว่าบรรดาเซียนหวยต่างพากันออกมาปล่อยเลขเด็ดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเลขเด็ดเลขดังจากคนบันเทิงอาทิเช่นหวยออมสกาวใจหวยฮายอาภาพรหรือจะหวยมนต์สิทธิ์คำสร้อยซึ่งก็ปล่อยให้แฟนหวยได้ตามกันแบบไม่อั้นเลยทีเดียวนอกจากเลขคนบันเทิงที่น่าตามแล้วสำนักดังอย่างแม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์เจ๊นุกบารมีมหาเฮงดุยพรันหวยเนนน้อยคนไทยบ้านหวยกุยซอกราวหวยเดลินิวส์หวยไทยรัฐเดลินิวส์เลขเด็ดงวดนี้ไทยรัฐเดลินิวส์ก็น่าติดตามไม่น้อยอยู่ที่ว่าใครจะชอบเลขไหนลูกศิษย์แห่ซื้อเลขมงคลครูบาน้อยยานวิชัยมรณภาพช่วงกลางดึกที่ผ่านมาชัดเต็มตาเจนนี่โชว์เลขเด็ดน้องยูจินคอหวยมุ่งตรงไปที่แผงด่วนรวมเลขหมอลำสาวแอนนภาพรเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ล่าสุดไฮอาภาพรก็ได้มีการออกมาแจกเลขธูปสำหรับหวยงวดนี้วันที่หนึ่งกันยายนหกสิบหกนี้ให้กับแฟนคลับนักเสี่ยงโชคเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะมีเลขอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นทีมข่าว Bright Today Bright Today ได้นำมาฝากทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยไปติดตามพร้อมกันเลยเลขธูปฮายอาภาพรเลขเด็ดงวดนี้วันที่หนึ่งกันยายนหกหกเลขธูป หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า เลขสองตัว หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ด ห้า แปด ห้า สิบแปดถึงสิบห้า เลขสามตัว หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า สกรีนช็อต สอง ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า สอง ขอบคุณภาพจากอินสตาแกรม ไฮขีดล่างไฮโซ สกรีนช็อต สอง ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม ศูนย์ ขอบคุณภาพจากอินสตาแกรม ไฮขีดล่างไฮโซ